สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง High Tension สับสับสับโดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2003 นะครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่สาวผมสั้นคนหนึ่ง เธอกำลังพูดประโยคซ้ำไปซ้ำมาว่า ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาขวางทางพวกเราอีก ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยรอยแผล และเธอสวมเสื้อผ้าคนป่วยสีขาว ซึ่งเธอคนนี้ก็มีชื่อว่ามาลีนะครับ ภาพก็ตัดไปในตอนที่มาลีสภาพโชกเลือด เธอกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างในป่า บาดแผลก็เต็มตัวของเธอจนเลือดท่วม มีบางอย่างกำลังไล่ล่ามาลีภายในป่า จากนั้นภาพก็ตัดสลับไปที่รถยนต์คันหนึ่ง คนขับก็สูบบุหรี่ไปด้วย ทันใดนั้นเองมาลีก็พุ่งออกมาจากป่า เธอขวางทางรถคันนั้นเอาไว้ คนขับก็เบรกแทบไม่ทันนะครับจนรถเกือบเสียหลัก จากนั้นเขาก็หันกลับมามองอย่างตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พอไม่เห็นอะไรเขาก็พยายามสตาร์ทรถ ทันใดนั้นมาลีก็วิ่งมาเกาะกระจกและกรีดร้องขอความช่วยเหลือ ตัดภาพมาในบ่ายวันหนึ่ง มาลีกำลังนอนหลับอยู่ในเบาะหลังรถสีแดง เธอฟื้นขึ้นมาและขอบุหรี่จากอเล็กซ์เพื่อนสาวของเธอ มาลีลุกขึ้นนั่งและกล่าวกับเพื่อนว่า เมื่อกี้เธอฝันว่ากำลังวิ่งเท้าเปล่าอยู่ในป่า เนื้อตัวของเธอเต็มไปด้วยบาดแผล และเธอถูกชายปริศนาวิ่งไล่ แต่แล้วพอชายปริศนาคนนั้นเข้ามาใกล้ เธอก็พบว่ามันเป็นตัวของเธอเอง ซึ่งในฝันมาลีก็กำลังวิ่งไล่ล่าตัวเองอยู่ อเล็กก็แซวมาลีนะครับที่เธอมักจะฝันแปลกๆ จากนั้นทั้งสองก็เริ่มเปลี่ยนบทสนทนา ทั้งสองก็แซวกันอย่างสนุกสนานก่อนจะเฉลยว่าสองสาวกำลังขับรถไปที่บ้านเกิดของอเล็ก ซึ่งมันเป็นเมืองเล็กๆที่ไม่มีอะไรเลย แต่พวกเธอมาเพื่อเรียนต่อ เมื่อคุยกันจบสองสาวก็เริ่มเปิดเพลงและร้องเพลงไปด้วยกัน รถสีแดงของอเล็กก็แล่นไปตามถนนนะครับและมุ่งหน้ากลับไปยังบ้านเกิด อีกฝั่งหนึ่งที่บ้านของอเล็กซ์ ทอมน้องชายของอเล็กก็วิ่งเล่นอยู่กับเฮนริกหมาของเขา ทอมตื่นเต้นที่จะได้เจอพี่สาวอีกครั้ง เขาอยากจะโชว์ชุดคาวบอยตัวใหม่ แม่ที่ตากผ้าอยู่ก็ไล่ให้ทอมไปอาบน้ำ จากนั้นภาพก็ตัดไปที่รถตู้สีเทาคันหนึ่ง ซึ่งจอดอยู่ไม่ห่างจากบ้านของอเล็ก รถจอดอยู่หลังไร่ข้าวโพดที่บดบังสายตา ชายนิรนามคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนรถ เขาก็กำลังใช้หัวของหญิงสาวคนหนึ่งตำหนอนของตัวเอง เมื่อเสร็จกิจ ชายคนนั้นก็สตาร์ทรถและขับออกไป ซึ่งเขาได้โยนบางอย่างทิ้งเอาไว้ และมันก็คือหัวของหญิงสาวที่พี่แกใช้จนเสร็จกิจบอกเลยว่าฉากนี้เปิดแววโรคจิตมาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะครับตกเย็นในวันเดียวกันรถของอเล็กก็ขับมาถึงเมืองบ้านเกิดของเธอครั้งนี้มารีเป็นคนขับแทนนะครับเธอก็หันไปมองอเล็กที่หลับอยู่แต่อเล็กก็รู้ทันและบอกให้มารีมองถนนไปซะมารีก็ขับตรงมาเรื่อยๆจนฟ้ามืดรถสีแดงของอเล็กก็ตรงมายังไร่ข้าวโพดแต่ทันใดนั้นอเล็กก็บอกให้มารีหยุดเพราะเธอเห็นใครบางคนอยู่ในไร่ข้าวโพดอเล็กก็ลงจากรถไปดูนะครับแต่มารีไม่ชอบอะไรแบบนี้เธอพยายามตะโกนเรียกอเล็กและตามหลังไปมารีบอกว่าถ้านี่เป็นการล้อเล่นของอเล็กบอกเลยว่าเธอไม่สนุกด้วยเธอพยายามเรียกหาอเล็กที่หายตัวไปในไร่แต่แล้วเสียงสตาร์ทรถก็ดังขึ้นซึ่งนี่มันก็เป็นการแกล้งของอเล็กนะครับเธอก็ขับนำหน้าพร้อมกับหัวเราะไปด้วยมารีก็ต่อว่าอเล็กว่าเธอตกใจแทบแย่คราวหลังอย่าแกล้งกันแบบนี้อีกนะในที่สุดอเล็กก็มาถึงบ้านของเธอทั้งสองก็ขนกระเป๋ามายังหน้าบ้านแดเนียลพ่อของอเล็กก็อุ้มทอมออกมารับพี่สาวเฮนริกเองก็มาต้อนรับด้วยมารีก็ได้เข้ามาในบ้านของอเล็กอเล็กก็พูดคุยกับครอบครัวอย่างสนิทสนมทางด้านมารีเธอก็มองไปรอบๆนะครับซึ่งบ้านมันก็ดูอบอุ่นเหมือนครอบครัวทั่วไปจากนั้นเธอก็กล่าวราตรีสวัสดิ์กับแดเนียลซึ่งแดเนียลก็กำลังอุ้มทอมขึ้นไปนอนมารีก็ยืนอมยิ้มกับความอบอุ่นของบ้านนี้ต่อมาเธอก็ได้เข้ามายังห้องพักของเธอซึ่งมันถูกตกแต่งแบบเรียบๆเธอก็สำรวจห้องพักและกล่าวกับอเล็กว่าห้องนี้เหมือนบ้านตุ๊กตาเลยนะมันน่ารักมากจากนั้นในเวลาถัดมาทั้งสองก็มาหาอะไรกินด้วยกันในครัวพวกเธอก็พูดถึงหนุ่มคนล่าสุดที่อเล็กสนใจแต่เขาเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วมารีอยากให้อเล็กเลิกยุ่งกับเขาซะแต่อเล็กกลับไม่ต้องการอย่างนั้นหลังคุยกันสักพักมารีก็ขอตัวไปสูบบุหรี่นอกบ้านก่อนจะไปเธอก็หันมาบอกกับอเล็กว่าเธอดีใจนะที่อเล็กพามาพบครอบครัวในขณะเดียวกันแดเนียลที่เพิ่งทำงานเสร็จเขาก็เรียกเฮนริกให้เดินตามไปด้วยตัดมาทางฝั่งของมารีเธอก็เดินมานั่งชิงช้านอกบ้านเพื่อสูบบุหรี่มารีได้มองเข้าไปที่หน้าต่างบ้านและเธอก็เห็นว่าอเล็กกำลังเปลือยกายอาบน้ำแต่พอภาพตัดมาอีกครั้งมารีก็ลุกจากชิงช้าไปแล้วนะครับเธอเดินกลับเข้ามาในบ้านและบอกฝันดีกับเฮนริกในที่สุดไฟในบ้านก็ถูกปิดทุกดวงทุกคนในครอบครัวก็ต่างนอนหลับพักผ่อนมารีก็หยิบเครื่องเล่นเทปขึ้นมาเธอก็เปิดเพลงฟังเพื่อคลายเหงานะครับแต่ด้วยความที่เธอเพิ่งเห็นอเล็กเปลือยกายอาบน้ำภาพนั้นมันก็เหมือนจะทำให้เธอมีอารมณ์นิดหน่อยจากนั้นมารีก็เริ่มปฏิบัติการงมหอยตัวเองบนเตียงภาพก็ตัดมาอีกครั้งที่ไร่ข้าวโพดรถตู้สีเทาคันเดียวกันในตอนกลางวันก็ขับตรงเข้ามาเฮนริกก็เห่าใส่แขกไม่ได้รับเชิญคนนี้เหล่านกแก้วที่เลี้ยงอยู่ในกรงก็เหมือนจะวุ่นวายตกใจอะไรบางอย่างทางฝั่งมารีเธอก็งงว่าทำไมเฮนริกถึงเห่าทันใดนั้นเองเสียงออดหน้าบ้านก็ดังขึ้นหญิงสาวก็เปิดประตูห้องและชะโงกดูแต่แดเนียลที่ตื่นขึ้นมาก่อนเขาก็รีบลงไปเปิดประตูนะครับมารีก็เห็นว่ามีชายแปลกหน้ามาเยือนชายคนนั้นง้างมีดขึ้นและฟาดไปที่ใบหน้าของแดเนียลอย่างรุนแรงแดเนียลก็ร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวดเลือดของเขาก็อาบเต็มใบหน้าเฮนริกก็วิ่งเข้าไปกัดคนร้ายทันทีแต่คนร้ายมันก็ได้ใช้มีดกระซวกที่ท้องของเฮนริกจนน้องไปหวั่นในที่สุดในเวลาเดียวกันแดเนียลพยายามคลานขึ้นบันไดเพื่อเอาชีวิตรอดเลือดของเขาก็นองอยู่เต็มพื้นมารีก็ได้ยืนตัวแข็งด้วยความหวาดกลัวชายปริศนาคนนั้นก็จับหัวแดเนียลแทรกเข้าไปในระหว่างบันได จากนั้นมันก็กระทืบพร้อมกับเลื่อนตู้พุ่งใส่หัวของแดเนียลจนสุดท้ายมันก็ขาดสะบั้นในที่สุดแดเนียลก็ไปหวานเป็นคนแรกเลยนะครับเสียงกรีดร้องมันก็ทำให้แม่ของอเล็กตื่นขึ้นเธอก็ชะโงกดูผ่านประตูอย่างน่าสงสัยทอมก็ถามผู้เป็นแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่แม่ก็พยายามไล่ลูกชายให้กลับไปนอนจากนั้นเธอก็ลงมาที่ชั้นล่างทันทีที่ลงมาผู้เป็นแม่ก็ต้องช็อกเมื่อเห็นสภาพของสามีตัวเองและเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นชายนิรนามคนนั้นเขาก็กำลังเช็ดเลือดจากมีดโกนจากนั้นมันก็หันมาไล่ล่าแม่ทันทีทางฝั่งของมาลีเธอก็รีบวิ่งกลับเข้ามาในห้องของตัวเองเสียงกรีดร้องของแม่อเล็กก็ไล่มาตามหลังมาลีก็ทรุดตัวลงด้วยความกลัวเธอพยายามมองไปรอบๆห้องเพื่อหาอะไรบางอย่างจากนั้นเธอก็พบกับโทรศัพท์บ้านหญิงสาวก็รีบวิ่งเข้าไปตะครุบมันเพื่อใช้งานแต่ช่องเสียบโทรศัพท์มันก็อยู่หลังตู้ขนาดใหญ่มาลีพยายามยกตู้ออกแต่มันก็หนักเกินไปเธอได้ยินเสียงเปิดประตูอีกบานด้านนอกห้องเสียงของแม่อเล็กก็เงียบหายไปแล้วมาลีรีบเก็บข้าวของเธอซ่อนไว้ใต้เตียงเพื่อให้ฆาตกรคิดว่าห้องนี้ไม่มีคนทันใดนั้นเองชายฆาตกรเข้ามาในห้องเขาได้เดินสำรวจในห้องพักของมาลีแต่ในห้องนั้นฆาตกรก็ไม่พบอะไรมีเพียงม่านในอ่างอาบน้ำที่ถูกปิดเอาไว้ฆาตกรจึงกระชากมันออกแต่มาลีก็ไม่ได้อยู่ในนั้นชายฆาตกรก็เดินไปรอบๆห้องและเราก็จะได้เห็นว่าแท้จริงแล้วมาลีได้นอนแอบอยู่ใต้เตียงเธอปิดปากและพยายามกลั้นเสียงตัวเองเอาไว้ด้วยความกลัว ในจังหวะที่ฆาตกรกำลังออกจากห้องเหมือนว่าเขาจะสัมผัสอะไรได้บางอย่างและเขาก็เดินกลับเข้ามาในห้องของมาลีอีกครั้งมาลีก็รีบกลั้นหายใจตัวเองเมื่อมั่นใจว่าในห้องเงียบและไม่มีคนชายฆาตกรจึงเดินออกไปฆาตกรก็ได้ปิดประตูและยืนรอเพื่อฟังเสียงแต่มาลีก็ยังคงกลั้นหายใจอยู่จนสุดท้ายเมื่อฆาตกรเดินจากไปแล้วเธอจึงหายใจออกมาด้วยความหวาดกลัวทางฝั่งของอเล็กที่ยังหลับไม่รู้เรื่องฆาตกรก็มาลูบที่ใบหน้าของเธอก่อนที่มันจะใช้มีดโกนจ่อคอเธอไว้อเล็กก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจฆาตกรสั่งให้เธอเงียบซะมาลีที่ยังนอนแอบอยู่ใต้เตียงเธอก็ได้ยินเสียงอเล็กกรีดร้องแม้ว่าจะกลัวขนาดไหนแต่ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนมาลีก็ยอมออกจากใต้เตียงในที่สุดหญิงสาวก็สามารถเลื่อนตู้ได้สำเร็จแต่แล้วสิ่งที่อยู่หลังตู้มันไม่ใช่ช่องเสียบโทรศัพท์แต่มันกลับเป็นช่องเสียบสายโทรทัศน์ซะอย่างนั้นมาลีก็สิ้นหวังอย่างมากและร้องไห้ออกมาจากนั้นมาลีก็เดินออกจากห้องเธอก็ค่อยก้าวลงบันไดอย่างช้าๆเสียงกรีดร้องดิ้นรนของอเล็กก็ดังขึ้นมาลีก็แอบชะโงกหน้ามองแล้ววิ่งเข้าไปในห้องห้องหนึ่งซึ่งมันเป็นห้องของพ่อแม่อเล็กซ์หญิงสาวก็ค้นหาของบางอย่างแต่แล้วเสียงของแม่อเล็กที่รอดชีวิตอยู่ก็ดังขึ้นมาลีก็รีบวิ่งเข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้านะครับแม่ของอเล็กก็คลานเข้ามาในห้องนอนสภาพของเธอมีเลือดอาบไปทั้งตัวเธอพยายามใช้โทรศัพท์โทรหาตำรวจเสียงฝีเท้าของฆาตกรก็ดังขึ้นจากนอกห้องแม่ของอเล็กก็รีบเดินไปยังตู้เสื้อผ้าเพื่อจะเข้ามาแอบแต่แล้วฆาตกรก็มาถึงซะก่อนมันได้จับตัวแม่ของอเล็กเอาไว้จากนั้นมันก็ใช้มีดโกนเชือดคอไก่เธอต่อหน้ามาลีแม่ของอเล็กก็จ้องตามาลีที่แอบอยู่ในตู้ก่อนจะสิ้นใจไปหวานต่อหน้าต่อตา ต่อมาเสียงหอบหายใจของฆาตกรก็ดังขึ้น มาลีก็กลั้นหายใจเอาไว้ด้วยความกลัว เธอไม่รู้ว่าฆาตกรไม่ได้ทำอะไรกับแม่ของอเล็กซ์ เธอรอจนกว่าฆาตกรมันจะเดินออกไป จากนั้นมาลีก็ค่อยๆออกมาจากตู้เสื้อผ้า เธอก้มลงไปหาแม่ของอเล็กที่หายใจโรยริน แม่ของอเล็กที่เราคิดว่าไปหวั่นไปที่เรียบร้อย เธอยังคงหายใจอยู่ในช่วงสุดท้าย เหมือนว่าแม่พยายามจะพูดอะไรบางอย่างกับมาลี มาลีจึงพยายามก้มตัวลงไปฟัง แต่แล้วมาลีก็ต้องสะดุ้งด้วยความกลัว เมื่อเธอเห็นว่ามือของแม่อเล็กถูกตัดไป มาลียังไม่ทันได้ฟังสิ่งที่แม่ของอเล็กจะพูด เธอก็ไปหวั่นไปซะก่อน จากนั้นมาลีก็มองไปที่โทรศัพท์ที่ตกอยู่ เธอรีบหยิบมันขึ้นมาและพยายามต่อสายหาตำรวจ แต่มันก็กลับใช้การไม่ได้ ทันใดนั้นมันก็มีเสียงดังขึ้น มาลีรีบชะโงกหน้าดู ก่อนที่เธอจะเห็นว่าทอมกำลังวิ่งหนีฆาตกร มันเดินตามเด็กชายไปอย่างสบายใจ มาลีก็ออกจากห้องและพยายามตามหาอเล็ก และเธอก็พบว่าอเล็กถูกมัดเอาไว้ด้วยสภาพหวาดผวา มาลีเข้าไปสวมกอดอเล็กไว้อย่างโล่งใจ และเธอก็พยายามจะแก้มัดให้แต่มันก็แกะไม่ออก ในเวลาเดียวกัน เสียงตะโกนของทอมก็ดังขึ้นในทุ่งนอกบ้าน เด็กหนุ่มตะโกนหาแม่ของเขาแล้ววิ่งหนีไปด้วย ฆาตกรมันก็เดินไปหยิบปืนที่รถตู้ และกลับไปวิ่งไล่ล่าทอมในไร่ข้าวโพด อเล็กก็ร้องไห้นะครับและพยายามส่ายหน้าด้วยความกลัว เสียงปืนในไร่ข้าวโพดก็ดังขึ้น พอได้ยินแบบนั้นอเล็กก็ได้ปล่อยโฮออกมา มาลีพยายามเรียกอเล็กให้ตั้งสติ และขอให้เธอบอกว่าโทรศัพท์อยู่ที่ไหน แต่อเล็กเนี่ยตอนนี้เธอมัวแต่ร้องไห้ทำให้มาลีไม่สามารถเรียกสติเธอได้พอเป็นแบบนั้นเธอจึงต้องออกจากห้อง เพื่อไปหาของมาช่วยอเล็กก่อนจะสายเกินแก้ ในขณะเดียวกันฆาตกรก็ได้เดินกลับเข้ามาในบ้าน ส่วนมาลีก็ได้พบโทรศัพท์ในห้องใต้ดิน เธอพยายามโทรออกแต่มันก็กลับโทรไม่ได้ มาลีเห็นว่าสายโทรศัพท์ถูกตัดขาด เธอจึงได้แต่ยืนตกใจ และเธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของฆาตกรที่ชั้นบน เสียงกรีดร้องของอเล็กก็ดังขึ้น ฆาตกรได้อุ้มอเล็กออกมานอกบ้าน และมันก็จับเธอยัดใส่รถตู้ ในขณะเดียวกันมาลีก็พยายามรื้อของในตู้เพื่อหาอาวุธ ฆาตกรมันก็ได้ยินเสียงนะครับ แล้วมันก็เดินกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้ง เสียงของสว่านมันก็นำทางฆาตกรมาหามาลี มันได้เดินตรงตามเสียงไปเรื่อยๆ ในตอนนั้นเองมาลีก็กำลังแอบอยู่ในกำแพงอีกมุมหนึ่ง เธอถือมีดไว้ในมือเพื่อเตรียมป้องกันตัว หญิงสาวค่อยๆย่องไปทีละนิด มืออีกข้างของเธอก็ถือกุญแจเอาไว้ เธอชะโงกหน้ามองไปในบ้านและเห็นฆาตกรเดินไปตามเสียงสว่าน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เธอวางล่อมันเอาไว้อยู่แล้ว ทันทีที่รู้ว่าฆาตกรติดกับ เธอก็รีบวิ่งไปที่รถตู้ทันที อีกฝั่งหนึ่งฆาตกรก็กำลังเดินอยู่ในบ้าน มันได้หยิบกรอบรูปครอบครัวขึ้นมา และมันก็ลูบไปที่ใบหน้าของอเล็กซ์ จากนั้นมันก็บีบกรอบรูปจนแตก และใช้มีดตัดส่วนใบหน้าของอเล็กออกมา ที่ด้านนอกบ้าน มาลีก็วิ่งมาถึงรถตู้ เธอตรงมาหาอเล็กพร้อมกับบอกเพื่อนว่าสายโทรศัพท์ถูกตัด แต่เธอจะพาอเล็กหนีไปจากที่นี่ แต่อเล็กก็ยังมีท่าทีหวาดกลัวนะครับ และพยายามกรีดร้อง มาลีก็เงยหน้าขึ้นและมองผ่านกระจกหน้ารถ เธอเห็นว่าฆาตกรกำลังเดินออกมาจากบ้าน หญิงสาวก็หันไปที่ประตูที่เปิดกว้าง จากนั้นเธอก็ง้างมือขึ้นเพื่อเตรียมกระซวกฆาตกร เสียงฝีเท้าของมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่แล้วประตูรถก็ปิดลงพร้อมกับเสียงล็อก ฆาตกรไม่ทันเห็นนะครับว่ามาลีอยู่ในรถ มันก็อ้อมขึ้นไปฝั่งคนขับ ก่อนจะสตาร์ทรถและขับออกไป รถตู้สีเทาก็ขับออกไปเรื่อยๆมันเปิดเพลงฟังอย่างสบายใจทั้งๆที่เพิ่งไปทำเรื่องโหดร้ายมาเสียงนั้นก็กลบเสียงมาลีที่พยายามเปิดประตูหลังด้วยมีดอเล็กก็ยังคงส่งเสียงร้องไห้แต่ที่ปากของเธอก็ยังถูกมัดเอาไว้มาลีรีบหันกลับมาบอกอเล็กว่าอย่าส่งเสียงไม่งั้นเนี่ยฆาตกรมันหันมาเจอแต่อเล็กกลับร้องไห้หนักกว่าเดิมมาลีรีบมาแอบตรงมุมมืดข้างๆอเล็กและบอกเธอให้พยายามตั้งสติแต่อเล็กกลับคลานหนีไปร้องไห้อีกฝั่งมาลีก็เข้าไปลูบหัวปลอบอเล็กและเธอก็บอกว่าเราจะหนีไปด้วยกันให้ได้แต่ดวงตาของอเล็กเบิกกว้างเธอมองไปยังเพดานของรถตู้พอมาลีมองตามทั้งสองจะได้รู้ว่ามันมีรอยเลือดมากมายอยู่บนนั้นพวกเธอไม่ใช่เหยื่อรายแรกของฆาตกรตัวนี้มาลีก็พยายามบอกอเล็กว่าเหยื่อคนอื่นอยู่อย่างเดียวดายแต่พวกเรามีกันอยู่2คนยังไงพวกเราต้องรอดแน่ในเวลาเดียวกันฆาตกรมันก็หยิบรูปที่มีหน้าอเล็กขึ้นมาดูจากนั้นมันก็ติดรูปนั้นไว้ที่กระจกหลังบนกระจกก็มีรูปของหญิงสาวหน้าตาสะสวยหลายคนนะครับที่เป็นเหยื่อรายก่อนฆาตกรมันก็ได้ยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจรถตู้ของมันก็แล่นไปบนถนนที่เงียบสงัดฆาตกรมันก็หยิบขวดเหล้าขึ้นมากระดกหลังจากที่อเล็กสงบสติลงได้แล้วมาลีก็พุ่งไปที่ประตูเพื่อที่พยายามใช้มีดปลดล็อกเหมือนเดิมจนสุดท้ายเธอก็สามารถทำได้นะครับพอมาลีปลดล็อกได้รถตู้มันก็ขับเข้ามาอย่างปั๊มเพื่อเติมน้ำมันบรรยากาศในปั๊มมันก็เงียบเหงามีแค่แสงไฟที่กระพริบเป็นพักๆเมื่อฆาตกรลงจากรถมาลีก็ก้มหัวหลบเธอก็มองไปยังร้านสะดวกซื้อและเห็นพนักงานคนหนึ่งประจำการอยู่มาลีตัดสินใจลงจากรถเพื่อไปขอความช่วยเหลือเธอรีบหันมาบอกอเล็กให้ถือมีดเอาไว้เผื่อว่าเธอกลับมาช่วยไม่ทันระหว่างที่ฆาตกรมันกำลังเติมน้ำมันอยู่มาลีก็แอบลงมาอย่างเงียบๆเธอย่องไปที่ร้านสะดวกซื้อแต่แล้วฆาตกรมันก็เติมน้ำมันเสร็จมาลีก็รีบวิ่งเข้าไปในร้านทันทีเธอร้องขอให้พนักงานโทรหาตำรวจเดี๋ยวนี้แต่ในเวลาเดียวกันฆาตกรมันก็เดินตรงเข้ามาในร้านมาลีก็รีบไปหลบมุมด้วยความกลัวฆาตกรมันก็ทักทายพนักงานนะครับว่าจิมมี่เหมือนกับว่ามันมาเติมน้ำมันที่นี่บ่อยทางจิมมี่เห็นว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติเขาจึงยิ้มตอบไปฝืนๆและทักทายกลับฆาตกรก็ถามว่าจิมมี่อยู่คนเดียวหรือเปล่าจิมมี่ก็ตัดสินใจจะช่วยเหลือมาลีนะครับเขาก็โกหกฆาตกรไปว่าวันนี้เงียบๆนะไม่มีลูกค้าเลยจากนั้นฆาตกรมันก็เดินมาคุยกับเขาตรงเคาน์เตอร์มันก็ลองแว่นกันแดดไปอย่างสบายใจนะครับจิมมี่ก็เห็นคราบเลือดบนมือของมันฆาตกรมันก็ลองแว่นอันหนึ่งแล้วหันมาถามจิมมี่ว่าชอบไหมรอยยิ้มของพี่แกนี่บอกเลยว่าโคตรโรคจิตจิมมี่ก็พยายามพูดคุยให้ปกติที่สุดแต่มือของเขาก็ล้วงไปหยิบปืนใต้เคาน์เตอร์ทันใดนั้นฆาตกรมันก็จับมือขวาของจิมมี่และมันก็บอกเขาว่ามันต้องการซื้อเหล้าซึ่งจิมมี่ก็ต้องปล่อยมือจากปืนและลุกไปหยิบเหล้าฆาตกรมันก็เดินตามจิมมี่ไปอย่างเงียบๆเมื่อจิมมี่หยิบเหล้าขวดหนึ่งออกมามันก็บอกว่ามันต้องการเหล้าอีกขวดหนึ่งมากกว่าพอถึงตอนนี้จิมมี่ก็เริ่มมีความกลัวขึ้นมาแล้วนะครับพอเขาหันไปหยิบไปขวดและหันกลับมาฆาตกรมันก็ได้ใช้ขวานสับเข้ามาที่อกของเขาร่างของจิมมี่ก็กระแทกกับตู้เหล้าจนแตกกระจายฆาตกรมันก็ตะโกนลั่นออกมานะครับเพื่อกดขวานเข้าไปในตัวของจิมมี่จนมิดด้ามสุดท้ายจิมมี่ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวไปหวานในที่สุดภาพเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ถูกกล้องวงจรปิดถ่ายเอาไว้ฆาตกรมันก็เดินไปสับป้ายเป็นปิดร้านนะครับแล้วมันก็เริ่มปิดไฟ มาลีก็รีบมาหาทางออกหลังร้าน แต่มันก็ถูกล็อกเอาไว้ เธอจึงไปซ่อนตัวในห้องน้ำแทน ทางฝั่งฆาตกรเหมือนจะรู้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ เพราะมันสังเกตเห็นว่าจิมมี่พยายามมองซ้ายมองขวาอยู่ตลอด จากนั้นฆาตกรมันก็เดินไปตามทางเดินอย่างเงียบๆ พี่แกก็พึมพำว่าจิมมี่ ก่อนหน้านี้นายมองหาอะไรอยู่นะ ทางฝั่งของมาลี เธอก็กำลังหายใจอย่างรุนแรงในห้องน้ำ ส่วนทางด้านฆาตกร มันก็มาถึงห้องน้ำในที่สุด แต่มันคือห้องน้ำอีกฝั่งนะครับ และมันก็ไล่เปิดประตูทุกห้องเพื่อตามหาสิ่งผิดปกติ พอมันมาถึงห้องน้ำฝั่งที่มาลีแอบ มาลีก็พยายามกลั้นหายใจไว้ด้วยความกลัว แต่เธอก็ไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้ โชคดีที่ฆาตกรมันแค่มายืนฉี่เท่านั้นนะครับ พอเสร็จกิจมันก็หยิบขวานแล้วเดินออกไป มาลีก็ชะโงกหน้าออกไปมอง เมื่อเห็นว่าฆาตกรจากไปแล้ว เธอก็ค่อยๆย่องออกมา ในตอนที่เธอมั่นใจว่าห้องน้ำไม่มีคน มาลีก็ยิ้มออกมาอย่างโล่งใจ เธอก็รีบพุ่งไปที่ก๊อกน้ำและดื่มมันอย่างกระหาย หลังจากที่ดื่มน้ำเสร็จ มาลีก็ได้ยินเสียงสตาร์ทรถ เธอก็ตกใจและรีบวิ่งออกไปดูที่ประตูร้าน และเธอก็พบว่าฆาตกรไม่ได้ขับรถออกไปแล้ว มาลีก็รีบวิ่งไปที่โทรศัพท์ที่เคาน์เตอร์นะครับ และเธอพยายามโทรหาตำรวจ ในที่สุดตำรวจก็รับสาย มาลีก็รายงานกับตำรวจว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านของอเล็ก และทุกคนในบ้านก็โดนฆ่า แถมฆาตกรยังจับเพื่อนของเธอไปอีก แต่ตำรวจก็ถามตำแหน่งที่ตั้งที่มาลีอยู่ตอนนี้ เธอก็พยายามหาที่อยู่ของปั๊มนะครับ แต่เธอก็หาพิกัดไม่เจอ เธอจึงบอกลักษณะของรถตู้ไปแทน แต่ดูเหมือนว่าตำรวจจะไม่ให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ สิ่งนี้มันก็ทำให้มาลีโมโหอย่างมาก เธอก็พยายามอธิบายซ้ำว่าฆาตกรโรคจิตมาจับเพื่อนเธอไป ถ้าไม่รีบส่งคนมาเพื่อนเธอต้องตายแน่ๆ เมื่อตำรวจไม่สามารถช่วยอะไรมาลีได้ เธอจึงกระแทกโทรศัพท์วางสายด้วยความโกรธ จากนั้นเธอก็มาเจอปืนที่อยู่ใต้เคาน์เตอร์ เธอก็หยิบมันขึ้นมาพร้อมกับกุญแจรถของจิมมี่ จากนั้นมาลีก็เป็นฝ่ายตามล่าฆาตกรแทน ในขณะเดียวกันทางฝั่งของอเล็ก ฆาตกรมันก็กระดกเหล้าอย่างสบายใจ แถมมันยังเทใส่ตัวเธออีกนะครับ ซึ่งมาลีก็กำลังขับรถไล่ตามอย่างมุ่งมั่น ฆาตกรมันก็แกล้งอเล็กตลอดทาง พี่แกก็จุดบุหรี่สูบ แถมยังยื่นไม้ขีดติดไฟผ่านซี่กรงระหว่างคนขับ อเล็กก็มองมันด้วยความหวาดกลัว เพราะตอนนี้ตัวของเธอชุ่มไปด้วยเหล้า แต่แล้วฆาตกรมันก็ดับไฟพร้อมกับหัวเราะอย่างสนุกสนาน ตอนนี้อเล็กก็ทำได้แค่นอนร้องไห้อย่างสิ้นหวัง ในที่สุดมาลีก็ขับรถตามมาถึง รถตู้ของฆาตกรก็เลี้ยวเข้าไปในซอยมืดๆแห่งหนึ่ง มาลีก็ขับตามไป เธอคิดว่าฆาตกรมันต้องอาศัยอยู่แถวนี้แน่ๆ รถตู้คันนั้นก็ขับไปในป่ามืด อเล็กก็สัมผัสได้ว่ารถตู้มันเริ่มขับช้าลง มาลีเองก็พยายามขับตามแต่สุดท้ายก็คลาดกัน เมื่อรถตู้ของฆาตกรไม่อยู่ตรงหน้า มาลีก็พยายามหันซ้ายหันขวานะครับ แต่แล้วเมื่อเธอมองไปที่กระจกหลัง รถตู้ของฆาตกรมันก็ขับตามหลังเธออยู่ เหมือนว่ามันจะไหวตัวทันและรู้ว่ามาลีตามมา พอเห็นแบบนั้นมาลีก็หยิบปืนขึ้นมาใส่กระสุน ทันใดนั้นเองฆาตกรมันก็เหยียบคันเร่งมาชนท้ายของเธอ มาลีก็พยายามเหยียบคันเร่งเพื่อสลัดมันออก แต่ด้วยความหวาดกลัว มาลีก็ขับไปและมองด้านหลังไปด้วย ฆาตกรมันก็ยังไล่ชนเธออย่างสนุกสนาน ในที่สุดรถของมาลีก็เสียหลักและพลิกคว่ำลงข้างทาง มาลีก็พยายามคลานออกมาด้วยความเจ็บปวด เนื้อตัวของเธอเต็มไปด้วยบาดแผล เธอพยายามเดินกระเพกไปตามทางของป่า ทันใดนั้นเองมาลีก็พบกับผ้าผืนหนึ่ง เธอหยิบมันขึ้นมาพันแผลของเธอเอาไว้ แสงไฟจากไฟฉายของฆาตกรก็ส่องมา มาลีก็รีบคลานมาหลบตามต้นไม้ เธอก็หายใจด้วยความเหนื่อยหอบ และมองไปยังฆาตกรที่พยายามตามหาเธอ มาลีพบกับรั้วเก่าๆที่มีลวดหนามพันเอาไว้ ดูเหมือนว่าสถานที่นี้จะไม่ใช่แค่ป่า แต่มันเป็นเหมือนไร่เพาะปลูกที่ถูกทิ้งร้าง มาลีพยายามดึงรั้วอันนั้นออกมา ในที่สุดเธอก็ดึงมันออกมาได้ และเธอก็ใช้ลวดหนามพันไม้เอาไว้ ตอนนี้รั้วอันนั้นก็กลายเป็นอาวุธชั้นดีของเธอ เมื่อเตรียมตัวพร้อมแล้ว มาลีก็มองผ่านผ้าใบและฟังเสียง ต่อมาเธอก็ได้ย่องไปตามพื้นที่ และตรงไปยังแสงไฟฉายของฆาตกร ถึงแม้ว่าเนื้อตัวเธอจะชุ่มไปด้วยเลือดก็ตาม มาลีจับไม้พันลวดหนามไว้แน่น เมื่อพบกับแสงไฟฉายเธอก็ต้องตกใจ เพราะนั่นมันไม่ใช่ฆาตกรที่เธอตามหา แต่มันเป็นไฟฉายที่ถูกแขวนเอาไว้ พอถึงตอนนี้เธอก็รู้ทันทีว่าติดกับ ยังไม่ทันที่เธอจะได้ทำอะไรต่อ ฆาตกรมันก็พุ่งเข้ามาด้านหลัง มันใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวของเธอเอาไว้ แต่มาลีก็พยายามดิ้นรนเพื่อไม่ให้ตัวเองขาดอากาศหายใจ แรงของฆาตกรมันก็เยอะเกินกว่าเธอจะต้านทานนะครับ มาลีก็ล้มลงนอนกับพื้น ฆาตกรมันก็ก้มลงมองร่างของเธอ มันใช้มีดโกนลูบไล้ไปตามผิวของมาลี จากนั้นมันก็จ่อไปที่คอของเธอ แต่พอฆาตกรมาเห็นว่ามาลียังไม่หมดลมหายใจ มันก็ถามมาลีว่าทำไมถึงแคร์อเล็กนัก เพราะว่าเธอเร้าใจหรือเปล่า เพราะตัวมันเองก็คิดเช่นนั้น ฆาตกรมันก็สอดนิ้วเข้าไปในปากของมาลีนะครับ เหมือนกำลังจะเล่นสนุกกับเธออยู่ ในขณะนั้นเองมาลีก็ควานหาสิ่งของที่อยู่บนพื้น และเธอก็หยิบหินได้ก้อนหนึ่งพร้อมกับทุบหัวมันทันที มีดโกนก็หลุดจากมือของฆาตกรนะครับ มาลีก็ค่อยๆลุกขึ้น เธอจ้องไปที่ฆาตกรด้วยความแค้น จากนั้นเธอก็ง้างท่อนไม้พันลวดหนามขึ้นสูง พร้อมกับฟาดเข้าไปกลางลำตัวของมันอย่างสุดแรง แต่มันก็ยังไม่จบเท่านั้น เธอยังฟาดย้ำๆไปที่ใบหน้าของมันจนมันลงไปกองกับพื้น มาลีรัวฟาดฆาตกรด้วยความแค้น หลังจากที่เธอทุบมันจนสาแก่ใจ เธอก็ค่อยๆใช้มือของเธอเปิดผ้าใบที่คลุมหน้าฆาตกรออกช้าๆ ลมหายใจของเธอก็สั่นละรัว เธอยื่นหน้าเข้าไปใกล้และฟังลมหายใจของฆาตกร แต่แล้วฆาตกรมันก็ใช้มือคว้าคอของเธอเอาไว้ มาลีกรีดร้องออกมาและพยายามดิ้นรน ฆาตกรมันก็บีบคอของเธอแน่น เธอก็ใช้ผ้าใบกดหน้าของมันเอาไว้ ฆาตกรมันก็พยายามดิ้นรนนะครับ แต่ในที่สุดมันก็สู้ไม่ไหวและไปหวั่นในที่สุด หลังจากจัดการฆาตกรได้แล้ว มาลีก็หัวเราะออกมาและตะโกนอย่างสะใจ อีกฝั่งหนึ่งที่ปั๊มน้ำมันก่อนหน้านี้ ตำรวจก็ได้ขับรถมาถึง มีรายงานว่าไฟดับทั้งหมด พวกเขาก็อ้อมไปรอบๆร้านสะดวกซื้อ เมื่อตำรวจเดินเข้ามา เขาก็ต้องตกใจว่าพบศพของจิมมี่ สภาพศพก็ถือว่าโคตรสยองเลยนะครับ ตำรวจนายหนึ่งก็เดินไปดูที่เคาน์เตอร์ เขาต้องการตรวจสอบภาพที่กล้องวงจรปิด พอเขากอเวลาไปก่อนหน้านี้ ตำรวจก็เห็นภาพจิมมี่ที่กำลังหยิบขวดเหล้า ทันใดนั้นเองฆาตกรก็พุ่งตัวเข้ามาใช้ขวานสับที่ร่างของเขา แต่ทว่าภาพที่ปรากฏบนจอ ฆาตกรที่ฆ่าจิมมี่มันกลับเป็นมาลีซะเอง ไม่ใช่ฆาตกรชายแต่อย่างใด ตัดกลับมาที่มาลี หลังจากที่เธอฆ่าฆาตกรได้แล้ว เธอก็รีบวิ่งกลับมาที่รถตู้ มาลีก็เปิดประตูพร้อมรอยยิ้ม เธอกล่าวกับอเล็กว่าฉันมาแล้ว จากนั้นเธอก็เข้าไปสวมกอดอเล็ก อเล็กที่ถูกมัดมือมัดเท้าอยู่ก็ยังคงกรีดร้องอย่างเสียขวัญ มาลีพยายามบอกอเล็กนะครับว่าทุกอย่างจบแล้ว และเธอก็ไขกุญแจปลดล็อกให้ แต่มาลีก็ไม่รู้ตัวเลยว่า มือของอเล็กได้กำมีดที่เธอให้ไว้แน่น ทันทีที่มาลีปลดล็อก อเล็กก็กรีดร้องมาอย่างเสียสติ เธอบอกว่าอย่ามาแตะตัวฉัน มาลีพยายามอธิบายนะครับว่าฆาตกรมันตายไปแล้ว แต่อเล็กก็ยังคงหวาดกลัวอยู่ ท่าทีของเธอดูเหมือนจะไม่เข้าใจว่ามาลีพูดถึงอะไร จากนั้นเธอก็ชูมีดขึ้นขู่มาลี เมื่อโดนอเล็กขู่ด้วยมีด มาลีก็ค่อยๆถอยห่างไปจากรถ อเล็กก็เดินตามมาทั้งๆที่ยังถือมีดอยู่ในมือ มาลีพยายามบอกอเล็กว่าทุกอย่างจบแล้วนะ แต่อเล็กก็เรียกมาลีว่ายัยโรคจิต แถมยังตะโกนใส่อีกว่า ฉันจะเอาเลือดหัวแกมาล้างเท้า เสียงของอเล็กก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้นนะครับ ระหว่างที่มาลีพยายามอธิบาย อเล็กก็ยังตะโกนต่อว่า เธอนั่นแหละที่เป็นคนฆ่าคนในบ้านของฉันจนหมด จากนั้นภาพก็ตัดสลับไปเหตุการณ์ในบ้าน ทุกศพที่ตายล้วนเป็นฝีมือของมาลีทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่ น้องชายหรือแม้กระทั่งหมา มาลียังไม่รู้ตัวนะครับว่าเธอเป็นคนทำทุกอย่าง เธอพยายามบอกอเล็กว่ามีแค่เธอเท่านั้นที่ช่วยอเล็กได้ เมื่อฟังมาลีพูดจนพอแล้ว อเล็กก็กรีดร้องออกมาและใช้มีดกระซวกเข้าที่ท้องของมาลีทันที มาลีก็ก้มลงไปจับท้องตัวเองด้วยความเจ็บปวดนะครับ อเล็กที่เห็นดังนั้นก็รีบวิ่งหนี ภาพตัดกลับมาที่รถตู้อีกครั้ง ชายฆาตกรก็ดึงมีดออกจากท้องตัวเอง เขาเดินกุมท้องไปเปิดประตูหน้ารถ และหยิบเลื่อยอันใหญ่ออกมา เสียงเลื่อยดังขึ้นพร้อมกับเสียงตะโกนว่าแกต้องชดใช้ อเล็กก็วิ่งหนีเร็วขึ้นเมื่อได้ยินเสียงเลื่อยและเสียงตะโกนเธอวิ่งผ่านป่าไม้จนฟ้าเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ อเล็กวิ่งหนีทั้งๆที่เนื้อตัวเธอเต็มไปด้วยแผล ในขณะที่ฆาตกรก็วิ่งไล่เธอพร้อมกับเลื่อยในมือ เขาตะโกนออกมาอย่างลุ่มหลงว่าฉันจะดูแลเธอเองอเล็กซ์ ซึ่งเป็นประโยคเดียวกันกับที่มาลีมักจะพูดบ่อยๆ ตัดกลับมาอีกครั้ง ชายฆาตกรก็กลายเป็นมาลีที่ถือเลื่อยวิ่งตามอเล็กซ์ เธอตะโกนตลอดทางว่าฉันจะปกป้องเธอเอง มันแสดงให้เห็นว่าชายฆาตกรที่มาลีเห็นมาตลอด ทั้งหมดมันก็คือตัวเธอเอง เธอสร้างภาพจินตนาการขึ้นมาเป็นชายฆาตกรคนนั้น ซึ่งมันเป็นคนที่อยู่ในจิตใต้สำนึกอันบิดเบี้ยวของมาลีที่คลั่งไคล้ในตัวอเล็กซ์ การไล่ล่าในป่าก็จะตัดสลับภาพไปเรื่อยๆระหว่างฆาตกรและตัวของมาลี ทั้งสองล้วนเป็นตัวตนเดียวกัน ด้านนอกของป่าก็มีรถคันหนึ่งขับมาตามถนน อเล็กที่วิ่งออกมาได้เธอก็วิ่งมาขวางหน้ารถไว้ รถคันนั้นก็เสียหลัก ชายเจ้าของรถก็รีบเบรกนะครับและหันกลับไปมอง แต่เขาก็ไม่พบใครจึงจะรีบสตาร์ทรถไปต่อ แต่แล้วอเล็กก็รีบมาเคาะกระจกรถและขอความช่วยเหลือ ภาพเหตุการณ์นี้มันเหมือนในความฝันของมาลีในตอนแรกไม่มีผิด อเล็กก็หันไปมองป่าและเห็นมาลีซึ่งก็คือชายฆาตกรคนนั้น เขากำลังถือเลื่อยเดินตามเธอมา อเล็กกระโดดขึ้นไปบนรถและขอร้องให้เจ้าของรถออกรถทันที แต่ชายคนนั้นก็ยังงงอยู่นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เขาพยายามถามอเล็กว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่พออเล็กกรีดร้องและขอให้เขาขับรถออกไป รถเจ้ากรรมมันก็ดันสตาร์ทไม่ติดซะอย่างนั้น ควันก็พุ่งออกมาจากกระโปรงรถ อเล็กและชายคนนั้นก็ร้องออกมาอย่างเสียขวัญ ทางด้านนอกฆาตกรหรือมาลีก็กำลังถือเลื่อยวิ่งตรงมาทางนี้ เธอก็ปีนขึ้นไปบนรถจากทางด้านหลัง จากนั้นก็ใช้เลื่อยทุบที่กระจกหน้าใส่ชายเจ้าของรถ อเล็กก็กรีดร้องอย่างหวาดกลัวเลยนะครับ เลือดก็สาดกระเซ็นไปทั่วใบหน้าของเธอ เลื่อยในมือของมาลีก็ปั่นไปที่กลางอกของชายเจ้าของรถ เขาก็กรีดร้องมาด้วยความเจ็บปวด สภาพของชายผู้เคราะห์ร้ายก็ถือว่าตายอย่างอนาถ อเล็กก็ยังคงกรีดร้องไม่หยุด เธอก็มองไปที่มาลีที่กำลังเดินอ้อมมาที่ประตูอีกฝั่ง มาลีกล่าวว่าฉันจะเลื่อยหัวเธอทิ้งซะ จากนั้นเธอก็เลื่อยเข้ามาในกระจก ใบเลื่อยก็มาอยู่ตรงหน้าของอเล็กเลยนะครับ อเล็กจึงถอยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของรถและกรีดร้อง สายตาของเธอก็จ้องมองไปที่เลื่อยที่เข้ามาใกล้ แต่โชคดีที่มันไม่สามารถเข้ามาได้ มาลีก็หัวเราะและเดินอ้อมไปอีกฝั่ง เธอเลื่อยผ่านกระจกที่นั่งจนแตก แต่พอมองดูดีๆอเล็กก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เมื่อมาลีมองออกไปก็เห็นว่าอเล็กพยายามจะคลานหนี หญิงสาวที่พยายามหนีตาย เธอก็คลานไปตามพื้นถนนด้วยสภาพโชกเลือด ขาของอเล็กก็มีแผลฉกรรจ์เหวอะหวะ ผิวหนังของเธอแตกออกจากกันจากการโดนกระจกบานใหญ่บาด มาลีเห็นแบบนั้นจึงเดินเข้าไปหาอเล็กด้วยความใจเย็น มือของเธอก็ยังคงถือเลื่อยเดินไปด้วย อเล็กพยายามคลานหนี แต่มาลีก็เดินมาถึงตรงหน้า เธอถามอเล็กว่ารักฉันไหม เธอไม่รักฉันงั้นเหรอ ไม่รักฉันใช่ไหม อเล็กก็ได้แต่กรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เธอพยายามคลานหนีอย่างสุดความสามารถ จนในที่สุดอเล็กก็ตัดสินใจต่อเพื่อเอาชีวิตรอด เธอบอกว่าฉันรัก ฉันรักเธอ เมื่อมาลีได้ยินแบบนั้น เธอก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เลื่อยที่ถูกกำไว้แน่นก่อนหน้านี้ เธอก็ได้วางมันลงและโน้มเข้าไปจูบอเล็กอย่างลุ่มหลง แต่อเล็กก็ใช้โอกาสนี้กระซวกมาลีด้วยเหล็กในมือ เมื่อถูกอเล็กแทงมาลีก็ถึงกับชะงัก แต่สายตาของเธอที่มองอเล็กมันก็เปลี่ยนไปด้วยความรัก เธอพูดกับอเล็กว่าไม่มีใครสามารถขวางเราได้อีกแล้ว จากนั้นภาพก็ตัดมาในตอนแรกสุด มาลีอยู่ในชุดคนไข้สีขาว เธอกำลังนั่งอยู่บนเตียง มือทั้งสองข้างของเธอถูกสวมกุญแจเอาไว้ มาลีนั่งโยกอยู่ในห้องสีขาวอันว่างเปล่า อเล็กก็ยืนเกาะกระจกมองเข้าไปในห้องขัง เธอหันไปถามเจ้าหน้าที่ว่าแน่ใจใช่ไหมว่ามาลีไม่เห็นเธอแน่ๆ แต่แล้วมาลีก็เงยหน้าขึ้นและมองไปที่กระจกราวกับว่าเธอรู้ว่าอเล็กอยู่ตรงนี้ และเธอก็ยื่นมือมาพร้อมกับรอยยิ้ม และ High Tension สับสับสับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ High Tension บอกเลยว่าเรื่องนี้ในตอนจบนี่หักมุมสุดๆไปเลยนะครับ ใครจะรู้ว่าตัวละครเอกที่เคียงข้างกันมาตลอดจะเป็นฆาตกรซะอย่างนั้นสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบหนังแนวเลือดสาดผมหวังว่าจะถูกใจกับหนังเรื่องนี้กันนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบผู้ไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ